ชุมชนเรานะครับเป็นชาติพันธุ์มอญที่อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทยหลายร้อยปีแล้ว เขาจะมีความรู้ทางด้านการทอผ้าที่มีการสืบสานกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะครับ ปทุมธานีเป็นจังหวัดที่มีดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนะครับ เราเลยนำใยบัวที่เรามีความรู้อยู่นั้น เอามาทำเป็นเส้นใย
จากดอกบัวหลวงสร้างแรงบันดาลใจ จุดประกายไอเดีย พลิกโฉมผ้าขาวม้า การค้นพบวัตถุดิบจากใยบัวที่มีคุณสมบัติพิเศษ และคงเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาดั้งเดิม
เส้นใยบัวหลวงเป็นเส้นใยที่ทำยากและราคาแพง เราจึงเอาเนื้อฝ้ายและเนื้อใยบัวหลวงเอามาทอ ผ้าใยบัวหลวงจะมีความสวยงามนุ่มนวลแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าผ้าปกติครับ
อัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นที่ครอบคลุมด้วยคุณค่า สร้างสรรค์ให้กลายเป็นเครื่องใช้สอยในชีวิตประจำวัน
ผ้าขาวม้าจะไม่ใช่แค่ผืนผ้าที่ธรรมดาอีกต่อไป
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน